กดไม่ได้อ่ะ
สวัสดี
อุ้ยสวยมาก คือจะบอกว่าให้แนะนำตัวก่อนนะคะ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด ลินจะกดไม่ได้จริงๆอ่ะผู้เข้าประกวดอ่ะ
มาร์กี้คณิรินภูมิภักดิ์มิตรทอนประจวบคีรีขันธ์
ไม่ได้เลยกี้ฉันพูดจริงๆนะกี้หล่อนเป็นกับฉันน่ะฉันบอกเลยว่า
ค่ะ
ฉันเสียใจ เพราะอะไรรู้ปะ
เสียใจ
เธอทำไม่ได้เหมือนกับศักยภาพที่เธอเป็นอันนี้ฉันขอพูดตรงๆและฉันเชื่อว่าเธอเองก็น่าจะรู้ว่าศักยภาพของเธอในครั้งนี้
ค่ะ
เธอทำไม่ถึง ถูกไหม
ถูกค่ะ
ด้วย แคมเปญที่ผ่านมาทั้งหมด
อือหือ
กี้ โดดเด่นเลยกี้เพิ่งมาได้วันนี้จากการโหวตแค่นั้นเอง มันเลยกลายว่านางงามคนนี้ ไม่มีความสามารถหรือเปล่าแต่เป็นนางงามที่รวยหรือเปล่า
จริงๆมีความสามารถนะฟิล์มแต่ ดึงออกมาใช้ไม่เป็นน่ะต่อไปนี้จะดึงออกมาใช้
คืออย่างเวลากี้อ่ะพูดอ่ะกี้รู้ไหมว่าอันนี้ขอมองในมุมมองฉันนะกี้เป็นคนที่เป็นในเรื่องของเอเจนซี่หรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยกี้เป็นคนพูดเก่งมากฉันเคยเห็นกี้แบบไลฟ์สดคุยเรื่องเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่กี้ถนัดก็คือเกี่ยวกับเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรม แต่ในบทบาทของการเป็นนางงามอ่ะ
ใช่
กี้ทำไม่ได้เลยซึ่งจะบอกว่าคนรอบข้างกี้เกือบทุกคนเป็นนางงามหมด
ใช่
ฉันเลยไม่เข้าใจว่ามันติดอะไรอยู่ตรงนั้น ทำให้กี้ไม่สามารถที่จะ ปลดล็อกตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นวันแรกวันที่สองวันที่สามแคมเปญนู่นวันเป็นนี้และพินาศอย่างชุดนักมวย มันไม่ได้อ่ะกี้มันต้องอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกี้พูดจริงๆมันทำไมมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
ฉัน เก่งอ่ะเก่งมากเลยแล้วก็ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
การกับอารมณ์ไม่ได้หรือว่ายังไง
ใช่จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ประมาณหรอหรือ
เป็นเหมือน ไปนะตอนเนี้ย มีเรื่องเข้ามาในใจแล้วมันก็จะ รู้สึกว่าตัวเองทุกข์อะ เข้าใจ
คือรู้สึกว่าไม่สบายใจเป็นเหมือนเป็นฟีลแบบเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็น ใช่ ก่อนหน้าเนี้ยมันเลยแบบ ไม่ปลดล็อกตัวเองอ่ะ อืม
คิดว่าแคมเปญไหนเราทำดีสุด
คิดว่า แคมเปญไหนทำดีสุดใช่ไหมน่าจะเป็น production อะที่แบบว่าเป็นตัวเองแต่ก็มาดูตัวเองแล้วก็ยังไม่สุดอะ ยังตอบไม่ได้
และ อันไหนที่บ้งสุด นักมวยเนาะไม่ได้เลยอ่ะ
เลย
มวยหวานอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีโจทย์ ผิดตีโจทย์ผิดหมดเลยอ่ะฟิล์มเสียดายมากแล้วชุดแพง
ไม่
หน่อยมาก
จะบอกว่าหล่อนนะได้เปรียบหลายอย่างนะนี่คือคำถามที่ฉันอยากจะถามวันออดิชั่นแต่ฉันไม่มีโอกาสได้ไป เพราะว่าเขาไม่ได้เชิญฉันบ้าจ่างมันไม่ได้เชิญฉันไป
อืม แต่ก่อน
ฉันก็เลยไม่ถามหล่อนฉันจะถามว่า กี้คิดเห็นอย่างไรกับ หนึ่งเลยคืออายุ และเรื่องของ อายุเราที่มันมากเกินไปกว่ารุ่นใหม่จนกลายเป็นว่ามันเกิดข้อเปรียบเทียบทำนอง feel ว่า เป็นรักกูเลยแหล่กูเป็นกระเทยแก่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันสู้นางงามรุ่นเด็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือหล่อนจะมาทำไมหล่อนแก่แล้วนะอะไรเงี้ยหล่อนไม่มีสู้เด็กไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
รู้ทำไมอ่ะถ้าสู้ไม่ได้อ่ะมันก็สู้
อ่ะไม่ หล่อนมองในมุมมองนี้หล่อนว่ายังไงถ้าสมมติว่าพวกกระเทยสู้กับมาสู้กับกระเทย20 18 19อะไรอย่างเงี้ย
เออ ถามว่าสู้ได้ไหมหน้าก็สู้ได้นะเอาจริง
อะไรที่หล่อนคิดว่าจะสู้ได้
สู้ได้ใช่ไหม
อืม
ศักยภาพของตัวเองอ่ะมี แต่ตอนนี้
อืม
ด้วยความที่เรายังใหม่อ่ะกับ นางงามมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือ
หล่อน
สองนะ
กี้หล่อนไม่ได้ซึมซับความเป็นนางงามจากบิวหมวยบิวตี้ชัญญาหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นเลยเหรอหล่อนไม่ absorb ออสโมซิสเลยเหรอไม่ออสโมซิสเข้ามาในอันนี้เลยเหรอ
ไม่
อะไรขนาดนั้นน่ะ อีดอกไม่ได้นะแล้วคิด
จริง
ว่า อะไรที่ต่อจากเนี้ยเราจะต้องพัฒนา
การพูด แล้วก็
พูดยังไง
ห้ามกดดันตัวเองด้วยถ้ากดดันตัวเองบงเลย
ก็คือตอนนี้ขาดเรื่องความมั่นใจเนาะแล้วก็ความเครียดที่มันเหมือนแบกอะไรไว้ใช่ไหมเหมือน feel แบกอะไรไว้อย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ก็ผ่อนคลายมากขึ้น ไม่เครียดกับมันมากเกินไปพอเครียดแล้วทุก
อันนี้เป็นคำถามที่ฉันอยากถามมากและฉันคิดว่าคนหลายคนที่ อยู่แล้วก็รุ่นน้องทุกคนที่ประกวดในจังหวัดอื่นๆนะเขาดูอยู่ อยากถามกี้ว่า อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวจะให้ฝากแล้วจะเกี้ยวเป็นคนอื่นจะถามกี้ว่า กี้คิดว่าเวทีมิสทรานมันแฟร์ไหม ที่เอากี้มาประกวด กี้คิดเห็นอย่างไงว่าทำไมกี้ถึงมาในครั้งนี้เพราะอะไรหนึ่งกี้คิดว่ามันง่ายหรือเปล่า ฉันเป็นใครฉันคือมาร์กี้ภูมิภักดิ์ งานนี้ฉันไปฉันก็ต้องมงอันนี้ไหมสองคืออะไรพี่หนิงคือคนที่เป็นจัดการกองแล้วบิวตี้ชัญญาก็เป็นผู้จัดการกองซึ่ง เธอเป็นคนที่อยู่ใกล้กับพี่หนิงและสนิทกับบิวตี้มาก ตรงเนี้ยฉันอยากให้เธอมาแก้กระจ่างให้ทุกคนรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีส่วนได้ส่วนเสียกับตัวเธอไหมทางที่ เธอสนิทกับทางนั้นมากมันจะกลายเป็นความไม่เท่าเทียมไหมเพราะว่าฉันเห็นว่าเวทีมิสทรานส์ไทยแลนด์เขาเน้นเรื่องความเท่าเทียมแต่การที่หล่อนมาลงในครั้งเนี้ยฉันมองว่ามันไม่ใช่ความเท่าเทียม
มันแฟร์นะเอาจริงก็คือถึงแม้กี้จะสนิทกับบิวตี้ใช่ไหม ก็ไม่ได้อะไรแบบนอกเหนือจากเรื่องการเป็นเพื่อนเลยอ่ะก็ได้แค่ ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงอีบิวมึงไม่ต้องทวนคำถามเพราะว่ามึงโง่อยู่แล้วมึงถึงได้ลองทิฟฟานี่มึงถึงไม่ได้มงทิฟฟานี่สักทีไม่แปลกบิวเพราะว่าหล่อนความ IQ หล่อนฟังคำถามไม่ทันอยู่แล้วคำถามยาวแบบนี้หล่อนไม่ได้ฉันรู้เข้าใจเลยงั้นหล่อนได้ทิฟฟานี่ไปนานแล้วแต่นี่หล่อนได้ลองหนึ่งรวมถึงลองหนึ่งที่ดากองยาวาปีปทุมลองฉันด้วยอ่ะต่อค่ะมากกี้
ก็คือ
อ่ะ ว่ามันแฟร์ไหมมันแฟร์ไหมเรารู้จักพี่หนิงพี่มดอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นเพื่อนสนิทบิวตี้ชัญญาอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้ช่วยเราอะไรเราเป็นพิเศษเลยเขาให้สิทธิ์
ตรงเลยเคลียร์ตัวเองมาเคลียร์ตัวเองเลยเคลียร์ตัวเองเลยว่ายังไงเอาให้แบบคนที่มันสงสัยคนที่มันอะไรอย่างเงี้ยแบบให้แตกเลยอ่ะ
คิดว่ามาประกวดเวทีเนี้ยเพราะว่าตัวเองมีศักยภาพจริงๆ ที่จะสามารถทำให้เวที มีแสงมากขึ้นตัวเราก็ มีแสงในระดับหนึ่งอ่ะเราก็มีผู้ติดตามได้ในระดับหนึ่งผู้ติดตามไม่ได้ได้มาง่ายๆนะฟิล์ม เราความขยันซึ่ง มันเป็นงานอยู่แล้วอะกี้ทำมาทุกวันอะฟิล์มการลงอะไรต่างๆคอนเทนต์ใน Facebook กี้อะ ไม่ได้ทำแค่ตอนประกวดนะกี้ทำมาตลอด
ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงอ่ะแล้วถามเป็นคำถามสุดท้ายเนาะก็สรุปเคลียร์คือไม่เกี่ยวเนาะไม่มีแบบบิวตี้ชัญญาแบบ กี้วันนี้หล่อนต้องเป็นอย่างนี้นะหล่อนต้องอะไรมีไหมไม่มีใช่ไหมก็คือเป็นเพื่อนอย่างเดียวหรือว่ามีบ้านกุ๊บกิ๊บเอาจริงๆตอน
เรา
โกหกกูขอให้นะโกหกกูขอให้นะโกหกกูขอให้นะเร็วๆอ่ะมีไง
หา
กุ๊บกิ๊บอุ้ย อะไรอย่างเงี้ย
ว่าถามได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากก้าวก่ายเราไม่อยากทำให้เพื่อนลำบากใจจริงๆ เรามีความ
สรุปว่าไม่มีเส้นไม่มีสายแน่นอนเอาที่หน้างานเลยใช่ไหมอ่ะคำถามสุดท้ายกี้พี่จะถามเอ้ยฉันถามว่า ตอนเนี้ยหล่อนหวังศักยภาพหล่อนคิดว่าหล่อนหวังถึงตำแหน่งอะไร
ก็ต้อง1 ใน 5ป่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
การ แท็กที่ดีมากสามารถทำให้องค์กร ได้
อืม
ปีแล้วหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ก็เสร็จปุ๊บ สปอนเซอร์ในเวทีอ่ะส่วนมากก็จะเป็นคลินิกศัลยกรรมโรงพยาบาลศัลยกรรม
บู
อันนี้
บูอ่ะ
ตอบให้กับ
บู ก็คือพูดง่ายๆคือว่าหวังว่า1 ใน 5แน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยฉันก็เป็นแบบเอเจนซี่เนาะอุ้ยโบเอเจนซี่เนาะ feel แบบฉันก็ไม่ใช่แบบกะโหลกกะลาศักยภาพฉันก็ถึงอะไร feel นะอ่ะฝากเป็นกำลังใจกี้ฝากหน่อยมีช่องทางไหนบ้างอีบลูมันกัดครีมทา ผิวฉันไอ้ทาแผลฉันแตกไปหมดเลยแป๊บนึงอ่ะกี้ฝากเลยลูกบลู
เป็นกำลังใจ กูรูด้วยนะคะก็คือ
อ่ะ
สำหรับการประกวดนางงามที่อาจจะใหม่จริงๆคือเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดแต่ก็จะพยายาม
อืม
ให้ทุกคนมองเห็น
ค่ะ
เป็นกำลัง
ก็ฝาก มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างมากกี้อ่ะ Facebook อะไรอย่างเงี้ย
ก็
VR TikTok อะไรอย่างเงี้ย
แฟนเพจมาร์กี้บิวตี้กูรู TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะมาร์กี้ลักกี้ IG นะคะ
เนาะโอเคก็ขออวยพรเพื่อนเลยวันที่9เจอกันเพราะมันอยู่ใกล้บ้านฉันเดี๋ยวฉันจะไปคุยกาย กี้เป็นคนเก่งและกี้เป็นคนที่นิสัยดีมากสำหรับฉันกี้คือเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งอยากให้วันจริงที่กี้ทำขอให้กี้มั่นใจสิ่งที่กี้ขาดไปคือความมั่นใจแล้วมันกลายเป็นการกดดันตัวเองทำให้สีหน้าโดยเฉพาะแววตากี้อ่ะมันแข็งจนแบบมันถอดสีจริงๆถ้ากี้ไปดูในส่วนของย้อนหลัง แววตากี้เป็นคนที่เป็นมีแววตาที่สดใส เป็นแววตาที่มีความสุขเวลาใครเห็นกี้ส่วนใหญ่อ่ะจะคือดูแล้วยิ้มเพราะกี้เป็นคนน่ารักแล้วพูดแบบน่ารักอ่ะคือเธออาจจะไม่ได้เป็น feel แบบ entertain เหมือนฉันแต่เธอเป็นคนที่น่ารักดังนั้นเนี่ยส่วนตรงเนี้ยอยากให้กี้ไปถ่ายทอดบนเวทีที่เหมือนเป็น feel ว่าทุกกรรมการทุกคนคือเพื่อนของฉันอันนั้นน่าจะทำให้กี้ปลดล็อกตัวเองได้
ได้
นะ
ขอบคุณ
อวยพรนะตอนนี้ก็คะแนนโหวตมาอันดับ1แล้วนะคะ
อะไร
ใครที่สนคะแนนโหวตเป็นอันดับ1ไงเธออยู่ตรงกลางบนใช่หรอ
อ๋อ
จะบอกว่าตอนนี้ก็ขอให้ไปช่วยกันโหวตได้นะชอบนางงามคนไหนก็ไปโหวตกันเนาะโอเคกี้เจอกันลูกเดี๋ยวเป็นคนต่อไปนะคุณเริ่มไม่มีเสียงแล้วอีดอก จ้า
ค่ะ